เด็ดจบแล้ว ดูความยากลำบากของเขากันครับ เอาอะไรมาด้วยนะพี่ เอาอะไรมาด้วยนะ <laughs> ไป อย่าไปหยอง ลำบากยากเข็ญ ไป 1.8 กิโลเมตรสุดท้าย go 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 ถามความรู้สึกหนะครับ
สนุกครับ
โอเค กี่รอบแล้วนะครับ แข้งนะครับรออยู่แข้งนะครับ
ประมาณ 3-4 รอบ
<laughs>
รถมันต้องใช้
อ๋อโอเคซื้อมาขี่ไม่ได้ซื้อมาคุยครับ
แม่น
โอเคครับ
ก็นะเจ้านะ
ท่านหนุ่มตัดด้วยครับภาพ
<laughs>
ผมมีแห้งครับรถผมยังมีแห้ง
ตอนนี้ทางเหลือแค่นี้ละจ้า ว้าว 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 ครับทุกท่าน โอ้ โอ้น้องแว่นเดินถึงนู่นแล้ว <laughs> เหลือถ้าข้าพเจ้านี่ ไม่มีทางแล้วเปิดทางใหม่ สุดยอด โบกมือหน่อยแล้ว คุ้มครับคุ้ม คุณไม่ได้ใช่วะ
คุณเสียพามั้ง
บ่น่ากินแต่กินน้ำกัน
มามามากินไก่
มันนอนภูเขา
ง
านที่สี่มากับเราอ่ะ
มามามาไก่เหมือนกันนี่
คลิปเก่าพักอยู่2 นาที
ขาลงก็อย่างที่เห็นนะครับ แตกไม่แข็ง งานมือเดียวก็มา ยอดครับธรรมชาติ ธรรมชาติ ยังครับยังอยู่ แก้ว เจ็บเพชรบอกครับ
หัวกูโผล่มึงอย่าลงด้วย
บ่าวนี่ภาษาไปนู่น
เอาวิดีโอป่ะ
วิดีโอ มันแค่ภาพ นั่นแหละ